กล้องสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะอุ้ยน้องสาวเรามาแล้ว กินอะไรเนี่ย
กินทาโกยากิค่ะ
พ่อเอามาฝากหรือแม่มาฝาก
ไปซื้อมาจากตลาดบ้านค่ะ
ป้าบัน
บ้าน
หลงเกลือน ขอบคุณนะจ่าที่มีความมุมานะในการไป ขอบคุณอย่างสูงยิ่ง5 กิโล ไอ้ไก่บ่ไก่บริยานออกยานโลด ทางไงเนี่ย แอปใส่ซื่อๆแบบ แอปใส่ยาโหลดซื่อๆแบบ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ มาแล้วค่ะมาแล้วน้ำเรามาแล้วนะคะ ขอบคุณ FC ท่านไหนจะเหมาน้ำให้ซ้อกุ้งกินก็เชิญได้นะคะ น้ำโค้ก25 บาท น้ำชง 30 บาทนะคะ เชิญได้ค่ะ โอนเข้าบัญชีเจ๊แสงเราได้เลยนะคะ ลูกชิ้นก็ได้นะคะ แต่หนูไม่กินอิ่ม โอนเข้าบัญชีเจ๊แสงจันทร์เลยค่ะคำเพลงนะคะนางสาวแสงจันทร์คำเพลงนะคะ โอนเข้ามาเลยค่ะ ใครแคปไปเลยนะคะนี่ค่ะ แคปไปเลยค่ะ QR code แล้วก็ทักมาบอกซ้อกุ้งนะคะ แล้วก็โชว์สลิปด้วยนะคะ ส่งไปแล้วโชว์สลิปให้ด้วยค่ะ ใครจะเลี้ยงน้ำบอกเลยนะคะ ยินดีค่ะ น้ำอัดลม 25 บาทพร้อมน้ำแข็ง แถมฟรีแก้วกับเสื้อขาว1ตัว แล้วก็สายยาง1เส้นนะคะ น้ำเปล่า 10 บาทค่ะ น้ำชงก็ 25 30 นะคะ แล้วแต่ลูกชิ้นไม้ละ 10 บาทค่ะ ส่วนอย่างวะลืมค่ะ ขนมจีบ ชุดละ20 บาทนะคะ ใครจะเหมาไม่ต้องเหมาก็ได้ค่ะ โอนมาเลี้ยงหนูคนเดียวก็ได้ คืองกใช่วะ ไผสิเลี้ยงกับฝั่งมาเลี้ยงเลยจ้า อยากอยู่ นี่นะคะ ของเราจะเป็น อันนี้น้ำชงใช่ไหม
ค่ะ
น้ำชงเนี่ย ใส่น้ำแข็งแถมเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็สายยางหนึ่งเส้นนะคะ เห็นเสื้อยังเห็นเสื้อแกยังวันนี้มีสีเขียว เสื้อมีสีเขียวสีฟ้าชมพูนะคะ ชมพูจะเป็นตัวเล็กไซส์ S นะคะ แล้วก็สีฟ้าจะเป็นตัว L นะคะ ส่วน XL ใหญ่สุดเป็นสีเขียวนะคะ เสื้อเราจะแถมพี่เขาจะแถมเสื้อหนึ่งตัวแถมสายยางอีกหนึ่งเส้นนะคะ นี่ค่ะสายยางสีเขียวพร้อมเลยค่ะ เสื้อหนึ่งตัวสายยางหนึ่งเส้นห้วยของข่อย
ช่วยเบิ่ง
<laughs> เป็นไงล่ะ
อีไผ่มาอยู่ในตะกร้าพุ่นน่ะ
เนี่ยคิดดูว่าเป็นสายยางไม่สายยางน้องดูทีเดียวหมดแล้วค่ะ
แม่อันยี
<laughs> นี่น้ำจิ้มมาแล้วค่ะ สวยๆสดๆใสๆโอนได้นะคะ รับโอนไม่มีเงินสดรับโอนค่ะ ไม่มีเงินสดรับกดตังค่ะ น้ำจิ้มใหม่สดทุกวัน เพราะว่าหมดทุกวัน เฮ็ดมาอยู่10ถ้วยครับ มันก็เลยเบิด10ถ้วยพอดีเฮ็ดหลายก็นำบ่ได้มันเปลือง อันนี้ก็20 บาทครับผม20 บาท
บาท
ใส่น้ำร้อนให้ด้วยนะคะ พร้อมทาน คือสิเมื่อยล้าแท้เฒ่าเอ้ย
แล่นไปแล่น
มันวาระโอกาสถึงคราวมันก็ต้องทำใจ
เมื่อย
เข้าใจบ่
ลงไปลงมาเนี่ย
กูเห็นทุเรียนแล้ว ไม่ใช่ เมื่อวานเขาซื้อทุเรียนให้พี่กิน อีจังซื้อทุเรียนให้พี่กินเมื่อวาน แต่ว่าพี่เอาไว้ไหนไม่รู้ พี่เมาเหล้าพี่เอาไว้ไหนไม่รู้ อุ้ย สอบไปแล้วเมาเหล้าเดี๋ยวก็สอบเมาแอลกอฮอล์เป็นไง ฝาก FC หลายๆนะครับผมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ครูเอเถ่าเลยนะครับผม
สมอง เบอร์ <laughs> เบอร์เบิร์ดล่ะ
เพราะว่า ก็สมควรเบลออยู่หรอกเนาะมันสมองกับร่างกายมันคือหลายใส่จะทั้งบ้านแน่ใส่สิทั้ง งานแน่ คันสิถิ่มงานไปเบิ่งพ่อ
แต่บ่มีแนวบ่มีรายได้
ก็บ่มี <laughs> บ่มีรายได้
อีหลี
คันสิมาเอางานถิ่มพ่อก็สิว่าอกตัญญู <laughs> ล่าซาเย็นล่าล่าบ่
มีใครสั่งชาเย็นไหม
ไผผมก็บ่ได้สั่งนะ
ถามใส่ไหมดู
ฮะ
ถามใส่ไหมรถผู้ใดสั่งชาเย็น
ใครสั่งชาเย็นมาเอาเด้อ อุ้ย
<laughs> ลำโพงก็สู้มันไม่ได้ดิ
หนูขอโทษ หนูขอโทษ กินได้หลายลูกสาว
ค่ะ
มันจึงได้อ้วนใหญ่กว่านี้เนี่ย
กินอยู่ค่ะแต่มันหังบ่อ้วน
มันมีอย่างหนึ่งเด้อ ไปขอพี่แบมหรือพี่บอมก็ได้แต่ว่าขอพี่บอมสิง่ายกว่า พี่บอมคะปาดเนื้อให้หนูหน่อยค่ะเด้อ หนาเด้อพี่บอมคะแบ่งเนื้อให้หนูหน่อยนะครับ
หนักลงกิโลนึงเลย
ชิ้นไปบ่ได้ไหม มาแล้วค่ะวันนี้คุณครูเรียก ไม่รู้
มานี่ค่ะ
เสียใจด้วยนะ
นี่ยัง
เอา
เสียใจอีหยัง
ก็เห็นว่าย่ายเสียละแหม้
โอ
ก็เสียใจน้ำลูกสะใภ้เนาะเอ้ยหลานไผ่เนาะเพิ่นก็
ว่าเสียใจเรื่องหยัง
เสีย
ว้าวไป
ดีใจน้ำเขา เฮ้ยเฮานอนกัดแขวกวดกวด
ไม่มันมีสองทางไงก็ถึงเรียกคุณนีมา
มีของหนูไหมครู
นี่ ไปขอเมจิกที่ห้องหน้ามานะมันจะมีมันกระดาษมันจะเป็นแบบนี้ทั้งสองทางนะ
แจกแล้วค่ะแม่คุณแม่แจกแล้วนะคะ
เมจิกไปเอาลงมา บอกแล้วไปดูที่ทองแหลมว่าเขียนฝั่งไหนเขียนฝั่งสีขาวๆเนี่ยเอากระดาษออกมาเขียน เขียนตัวใหญ่ๆนะห้ามเขียนตัวเล็กถ้าเขียนตัวเล็กจะโดนตก20
วันละ <laughs> แม่
อ่ะ ไปดูที่ช่องแหล่ว่าเขียนยังไง
ไม่
ใครเขียนตัวเล็กโดน
ต้องเขียนไหม
อันไหนต่อนี่
ต้องติดไหม
อันไหนต่อเอ้ย
เฮ็ดอีหยังเข่า
ต่อจะเปล่าต่อจะเปล่า
สื่อไหม
มีต่อน้อยกับต่อ บ่แม่นทำละไป
เออนี่ไงมาแล้วบอกพี่บอมบอกพี่บอม
ความฝันนะให้น้องหน่อย มาเอา
นั่นนะ
<laughs> บอกน้องมัน
เขาบอกว่าหนูอ้วนใช่ไหม
ไม่ได้บอกน้องเขากินทุเรียนอยู่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกินมากกินเยอะเดี๋ยวไปเอากับพี่บอมก็ได้ <laughs> ก็จะคิดว่างามแหละเนาะ รถตู้นะ
เขียนตัวใหญ่นะ ให้อ่านออกนะ ไม่เกี่ยวไปเขียนเองบีบีโอ ไปแม่นดี เขาก็ได้น้ำมู แต่มึงว่ามีโตต้น เอาไปทิ้ง
น่าเสียหายมาถิ่มหายอยู่ เดี๋ยวเราคลิปต่อไปคลิปนี้ก่อนค่อยว่ากันเหลือแค่30วิเองรับป้ายชื่อก่อนนะโอ้ยรับป้ายเอาไว้เขียนชื่อก่อนนะคะเออ ชะนีก็ไม่ได้มีอะไรดีมากนะ จะได้ต้องเขียนให้ทำไมอ่ะ
เขียนของเขาแน่ๆลำคาญ
<laughs>
กินข้าว ไม่ได้ทำพี่น้องกินข้าว
เป็นไดห้ามเฟกห้ามเฟก
อาหารซ้อกุ้งครับ
ห้ามเฟกตอบตามความจริง
ครับ
บออันนี้คือบ่ต้องเฟกบ่ต้องอย่างต
หาไปเรียน
อบตามความจริงว่านี่นะคะ ไม่ใช่ว่าเหลือนะคะคือน้องตักก่อนเพื่อนแล้วมันได้แค่นี้ค่ะว่าตอนนี้คือไม่มีอะไรในกระทะแล้ว <laughs> โอเคคลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official ค่ะสวัสดีค่ะ